ไม่มีอะไรในกอไผ่นี่เป็นตั้งกี่ปีแล้วไอ้ไม่มีอะไรในกอไผ่เนี่ย
มีแต่ในกอหญ้า
อันในกอหญ้าก็ได้
โอ้ไอ้
อ้าว
อ่า
มินด้าไม่ต้องเกลียดเลย
ไม่น่าพอแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ต้องเกลียด
เอามีหน้ามาตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งอย่าเพิ่งครับผมขอจินตนาการก่อนนะครับ
ผม
จินตนาการ ไอ้เฮียสำคัญกว่าความรู้จริงๆ
เดี๋ยวเลยเกลียดเกิน ไม่เกลียดเกิน
สักพักพี่จีไปบอกพี่อะไรวะพี่พีเรียบร้อยโดนกันยกแก๊ง
เออ
ผมขอเลือกอีกนิดครับ
เอ้ยพี่ผมอยากเห็นซาต้า
อืม เออต้องอีกนิดแหละถ้าเจอ
ไม่ไหวไหม
นั่นน่ะ
โอเมนอ่ะ
<laughs>
ง่ายๆ
ฮะ
เกม
<laughs>
ฮะ
ไม่เจอไอโอเมนก็อีกนิดไปไง
อ๋อ ไม่ค่อยใจเลยนะนะ
เอ้ยผมอยากเห็นซาต้าพี่จริง
ครับ
อย่าดู
ต้อง
<laughs> ไม่ได้จากการ
ให้ต้าสอนเว้ยถ้าซาต้าสอนเกมเว้ย
ๆ
200-300 ตาวิลลี่40อะไม่อยาก
เอ้ยผมละ200กว่าตาเอง
300 ตาวิลลี่40อะ
เฮ้ยรับอย่างนี้ก็สวยดิ
ดับให้แครี่หน่อยวะ
เอเลี่ยนมาส
ดับ
ดับอะไรดีวะ
ก็สวยเลยผมชอบครับ
ได้
เนี่ย
ผมชอบ
ผมคิดไปแล้วนะครับว่าเขาต้องเล่นคิกซี่
ไอโอปะ
ไอ้เหี้ย
แน่นอนครับ
เย็ดเย็ดเย็ดจินตนา
เฮ้ย
<laughs>
การว่ะพี่ของจริงจัด
ไอ้มึงต้องบอกก่อนนะ
เฮ้ย
เด็กเกรียนนี่หว่า
คิดดีเออ มึงต้องบอกก่อนเขามีดีเออ
คนคนสองเขาจะดับตำแหน่งอะไรพี่จินตนาการดิแบกกูว่าให้เขาเลือกมาก่อนเถอะ กูว่าแล้ว
โลไอ้เหี้ยแครี่วะเฮ้ยว่าแล้วเป็นยังไงต้องแครี่เว้ย
<laughs>
ว่าเอลสูเว้ย
คาเฟ่นะ ให้ไปคาเฟ่มั้ง
สู
เอลสูด้วยเหรอ
เห็นบอกแล้วไอ้แม่งเอามายิงกูอีกแล้วเนี่ย
เอ่อ
จะเอาอะไร
เอา
ถาม
carry เล่นแวนได้ไหมครับ
เอาไป
แครี่อะ
ได้หมดอ่ะผมได้หมดเลยแต่
ก็หยิบแวนก็ได้มันเอาไว้ชนเอลสู
แต่มันไม่ได้สตันนะพี่เจ้าอะถ้าเอลสูมัน
อันนี้ยิงได้เบอร์ damage ด้วยอันเนี้ย damage แรงด้วยเศร้านะ
เอาไงได้หมด
อ่าไว้
ถ้ามันอกมันช้าไปปะ
มันต้นเกม late game อะไวโออะต้นเกม
ผมว่า ไวโอ
late game แวนแวนต้น
ผมว่า ไวโอมันต้องรอของไปนะ
เอาอะไร
เอาตัว top มาก่อนไหม
ตัวอะไร
เอาตัว top ให้เขาโชว์อะเอาอยากโชว์ดีกว่าให้เลือกเลยอ่ะเห็นดาบเงี้ย
คาเฟ่ ถ้าอยากจะโชว์อะไรเอามาเลย
แอนโจ
เออ ให้เลือกเลยไม่ต้องแวนก็ได้นะอันนี้คือตามใจเลย
อะไร ไปโดนแบนปะไปโดนใช่ปะ
ไป
ไม่โดนเอ้ยจะเอาไปจริงเหรอ
ไปเจ็ด
ป่า นี่เดี๋ยว
ให้เลือกเลยอ่ะ
เออโชว์คาเฟ่ว่ะ
แล้วแบนดวงไป
ดวงนะ
ผมขอลอกเอ้ยผมขอเลือกแบนด้วงนะ
ครับ
ตัวเรามันไม่ค่อยชอบ
แม่งเกลียดเกิน
เหี้ย
ไอ้พี่ไม่กล้าพูดคำศัพท์พี่แล้วเดี๋ยวแม่งเอาไปลอกเลียนแบบ
ไอ้
เกรียนจริงเกรียนจริง
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ใจเย็นไอ้หนุ่ม
อ่า อันนี้ผมขอแบนโรมิงครับ แบนตัวที่ทำให้เอลโซสบายครับ
โรมิง ตัว
คือตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอะไรเงี้ย เออตัวอะไรเงี้ยมึงก็บอกมาดิ
ตัว
ตัวอะไร
เนี่ย
ตัวอะไร ตัวอะไรบ้างอะ
เดี๋ยว โอมาก็ได้พี่
เออโอมา work อยู่พี่
มา อ่ะโอมาก็ได้ตามใจ
เหี้ย
โอมาลัมเบอร์อะไรแบบเนี้ย
ท้อเลย ท้อ
สบายจัด
คอมีไว้ถึงถือ
ท้อเกินถือ
เขาทำกันบ้านมาดีนะ
เฮ้ย เขาแบนนาคอสนะครับคือเราไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาต
ไม่คือเราเล่นนะครับแต่เขาแบนตัดเอาจริง
ก็เลยต้องแก้ตัวบอกว่ามันไม่เล่นไอ้เหี้ย
ส่วนโลมนะครับผมขอรอผมแป๊บนึงนะผมคิดแป๊บนึงนะพี่
แหมนาคอระดับโลกร้องไม่เล่น
โดนแบนจนไม่อยากจะเล่น
<laughs>
เขี่ย
พี่โตโร่
เฮ้ย
โซโล่เยี่ยว
มันโดนไอ้นี่ยิงทื่อๆเลยนะ
เฮ้ยพี่ไหว
ถ้าเด็ดเกม
ไม่เดี๋ยวเอาตัวแบบอะไรวะรวบไฟอ่ะ
วันนั้นอ่ะ
หรือว่าตัวค้ำหน้าก็ได้ให้คาเฟ่ฟรีอ่ะ
กบเหรอ ลัมเบอร์ คาเฟ่ลัมเบอร์
เทน
เอาไงให้เลือก
ก็ได้ เพราะว่า
ให้เลือก
เรา
ครับ
ผมว่า
เอาไง
เทนก็ได้นะ
เทน เทนก็ได้ครับผมว่าเทนก็ได้ ผมขอเลือกเทนครับผมขอเลือกเทน
บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวแม่งพอแบบพี่ เบนซ์รัวปุ๊บแม่งพี่กิมถอยหนีไอ้เหี้ย ถอยหนีทุกอย่าง เออไอ้เหี้ยแม่งคีล่าแม่งหลุดมาตั้งแต่โอ้ไปหยิบกัน
เรามีตัวแก้
เออเหรอไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้มีตัวแก้ก็เหี้ยแล้วแบน
เราวะ
เจอ
เล่นตัว
พี่
คีล่ามากี่ตากูไม่เคยชนะเลย
เกมเล่นงานคอส กูเล่นอะไรล่ะ
คิล่ามาลอดโอ้โห
ให้กูเล่นยอนป่าไหมล่ะ
โอ้โหย้อนบาทโดนหนักเลยนะ
เอา
เป็นไงครับตั้ม
โดนแบบ
ตีหาย แอสัตว์
มึงว่าทอทื่อแล้วแม่งย้อนทื่อกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยแคปสกอร์มาให้ดูด้วยนะ
ได้ครับ
แล้ววะจบยัง
ได้ครับ แหมทำมันเป็นเสียงวงเสียงหวาน
เฮ้ย พี่
แม่
ต้องทำเสียงสองอ่ะพี่
กับพี่เบนต้อง
ทำไมต้องเสียงสองอ่ะ
กับพี่เบนล้อเลียนกับผู้หญิงนี่ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
มีเสียงสามเสียงสี่ด้วยนะพี่
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยตัวอาถรรพ์อีกแล้วคีล่าเนี่ย
อะไร ก็เสียงปกติพี่นี่
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้เสียงปกติเลย
เฮ้ยปกติพี่เป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่เสียงปกติ <laughs> ปกติอะพี่เป็นอย่างนี้
เราเล่นอะไรดี
ผมขอเลือกซิลครับ เพราะว่ามันแก้เอลสูกับคูล่าได้ครับ
ซิลตี passive ไม่โดนคิล่านะพี่
ไอ้เหี้ยมันแก้ได้แต่มึงไงดิ มึงดูสภาพพวกกูดิไอ้เหี้ยจะเอาอะไรสู้กันวะ
กูขี้เกียจอ่านอะไรให้กูปิดเลย
เดี๋ยว
กูอ่านไว้ให้พี่ดู
แม่ง เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เอ้ยพี่เดี๋ยวส่งไว้ด้วยนะเดี๋ยวส่งไว้ด้วยเดี๋ยวเอาลง story เมื่อเขาไปอยู่แล้วก็เราเรียนเรา
ไอ้เหี้ยแม่งโค้ชมาดู
เรียนโค้ช
แต่มันมีแต่ไฟล์เสียงนะไม่มีรูปนะไม่มีคลิปนะ
story
ฮะเป็นรูปเป็นรูปเหรอหรือว่าอะไร
มี ไม่มีแต่ไฟล์เสียงนะไม่มีจอดับ
ไอ้ต้า
ว่า
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับตาดูเมดโนหนึ่งนะ
เย้
จับตา
โอ้ยเหี้ย
โนเม
ตาเตรียมด่าได้นะเอ้ยไม่ได้เตรียมวิเคราะห์นะพูดผิด
เตรียมเตรียมจับผิด
เจอกีฬาอย่างงี้แม่งเอาอะไรไปดูหนึ่งเว้ย
<laughs>
ตัวแม่งอาถรรพ์ชิบหายเจอมากี่ตามไม่เคยชนะอี
skill please
ไอ้เดี๋ยว
นะ
ไอ้เดี๋ยวสกอร์พี่แคปส่งเองนะ
อืม
เออ
ส่งไปเท10 ภาพอะพี่
แน่ใจว่าแค่ส่ง
แคปห้าคนเลย
แน่ใจว่าแค่ส่งสกอร์
แบดบอย
ส่งสกอร์
เออส่งสกอร์จริงๆก็บอก
ส่งสกอร์ส่งสกอร์ จริง
อื้อ
ยัดแค่แรงแพลตินัม
ๆฮะ
ยอด ตัวไหนทำไมเลย
ไหน
เอาเรื่อง ไอ้เหี้ยแม่งฝั่งกูคงงงไอ้เหี้ยแม่งเจอโดนเล็งเพชรเข้าไป
อ้าวอันนี้เขาเอาไอดีเด็กมาเหรอ โอ้ยเหี้ยเพิ่งเห็น
มึงเจอแรง
ผมนี่ตามเลย
มึงเจอแรงแพทกูตบแน่
สตาร์ทตรงนี้เลย
ไอ้ตีกลางนะ
แข่งสองครับแข่งสองแข่งสองแข่ง
แกงหรอ
อืม
สองคีร่าโรลิออนครับ
ไอ้เจ้าโสมันเป็นผีเสื้อนะ
หยุดเกมนะครับ
เจ้าโสผีเสื้อ
เอลสูผีเสื้อ ฝั่งนู้นมีเอเลส
เออ
ชอบทันเดอร์ ผมมันสายซูม
สายตีธรรมดา
แชร์กลางข้างบนนะ
โอเคโอเค
อืม
ระวังคลิปนะแม่งเอลซูเนี่ยแม่งตัวตุยคลิปยันดีเลย
ตัดได้ตัดตัดได้ตัด
อยู่นานแล้วด้วย
อะไรเนี่ยเฮ้ยผมรีบนะเว้ย
เหนื่อยอยู่นะตอนเนี้ย
ผมรีบนะผมรีบนะเว้ย
ตอนนี้เหนื่อยอยู่นะ
บอกฝั่งนู้นเร็วๆหน่อยผมรีบผมรีบผมรีบ
รีบเหรอ ไปไหนไปไหน
เออผมก็
หาสาวเนี่ย
ไปนอนครับไปนอน
รีบเนี่ย
เฮ้ยไม่จริงไม่จริงคิม
ไอ้
เออเฮ้ย
อ่ะ
หาสาวเหมือน
เหี้ยบอก
เฮ้ย
ในเกมเหมือนพี่คิมอะไปแบกสตรีมเมอร์สาวเปล่า
เฮ้ย
กูนอนดึกไอ้เหี้ยแล้วบอกตอนนี้รีบนอน
ไม่มีสาวไม่มีสาวให้แบก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่หรือเปล่าพี่เสียงสองเสียงสามเหมือนพี่คนเมื่อกี้บอก
เฮ้ย เบาได้เบาน้องชาย
ใช่
ใครดอกพี่เฮ้ยหยอกหยอกหยอก
หาย หายหมดหายหมด
กลางกลางกลางสองกลางสองสามกลางสามมัน
เฮ้ยสวัสดีมาหลอดเฮ้ยมันซูมอยู่พี่มันซูมอยู่
เฮ้ยเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนต้องสองก่อน
ซูมเราตอนนี้
เอ๊ะ
ต้องสองก่อนสองก่อนแล้วตัดคลิป
เกมเองดู ตัวเล็กด้วยนะ
สามตัวสามตัวสามตัวกลางสามตัว
เผื่อโดนเผื่อโดน
ไปล็อกมาหลอดเฉยเลย
ไอ้นี่เขาอยู่ล่างนะอยู่กลาง
เอ้ยโอเมนจ๋า
กลางกลางสามตัวครับ
กลางอยู่ประมาณกลาง
เอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าเล่นเป้าเล่นเป้า
สามสามสามตัวไม่เอาไม่เอาเกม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 ค่อยๆเล่น
รอ
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาบนละบนสามบนสามแล้วสามสามนะเราค่อยๆเล่นไปตัดคลิปได้
เอาปะล่ะ
เฮ้ย
ตัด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 คลิปตัดคลิปตัดคลิป
เกือบโดนแล้วนะไอ้หนุ่ม
ยังไม่ตัดคลิปแต่แรกวะ
นึกว่าจะเล่นไงกูก็เลย
คาเฟ่ระวังนะครับคาเฟ่ระวัง
เฮ้ยมาดักกลางเฮ้ยมาดักกลางมาดักกลางให้ป่ามันแท็กกลางไอ้เกมมันเก็บสแปมไว้
ระวังว่ามันเดินไปล่างประมาณ
ไอ้
ผมกัก
เฮ้ยพี่
โอเมน
ผม
ผมไปอยู่
ลีนะ
กักไว้สองผมกักไว้สองผมกักไว้
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
มา
สอง
เกมสแปมสแปมโอ้มึงสแปมไม่โดน
โอ้ยเฮียไม่ถึงโอ้ยสัส
เป็นมาสเปนมาสเปนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โอ้ยเจ๊
มันกระจอกอ่ะ
โอเมนลีนะโอเมนลีโอเมนลี
เมดโนหนึ่งเมดโนหนึ่ง
ไปกูหานะครับ
อย่าด่าเมดเยอะเลยอย่าด่าเยอะอย่าด่าเยอะ
เฮ้ย
ไปอยู่บ้านอยู่บ้าน
อย่าไปเยอะ จบล่างใช่ไหมคิม
ใช่จบบนพี่จบบนจบบนจบบน
เฮียพี่ใจเย็น
จบบนเนาะพี่ไปอยู่พี่ไปอยู่พี่เดินเล่นอยู่
ใช่ใช่จบบนจบบน
เฮ้ยมารอเนี่ย
ไอ้พาสิบผมเด้งไปแล้วว่ะพาสิบผมเด้งไปแล้ว
เฮ้ยได้นะพี่ว่าได้นะ
เฮ้ยมารอเนี่ย
จะตายจะตายจะตาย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 เราคีล่าครับเราคีล่าเราคีล่า
ตายตายแล้วตายแล้วอย่า
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เฮ้ยเนี่ยไอเนี่ย ไอพี่ดึงเอลสูนะพี่ดึงเอลสูข้างหลังอะ
เฮ้ยถ่ายได้ผมถ่ายได้ผมถ่ายได้ผมถ่ายได้จะ
เออ
โอเมนไปโอเมนไป
ตายจะตาย
เล่นตรงนั้นไป
โอเมนปิดโอเมนปิดโอเมนปิด
ตาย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 
เอาแล้ว ออก
เฮ้ย
ผมรีเลือด
ออก
โอเมนทำอะไร
ก่อนรีเลือดก่อน
ออกออกออกเฮ้ยออกออกออก
ไม่ได้หรอกไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก
เอาคลิปป่าคลิปป่าละลีเอาคลิปป่าละลี
เออ
ได้
เอ้ยเอาคีบไอ้นี่ก่อนเฮ้ยเหี้ย
บัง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  carry หน่อยพี่พี่พี่บังบังบัง carry หน่อยพี่บัง carry หน่อย
เออพี่บังอยู่พี่บังอยู่เอ็งฟาร์มไปเอ็งฟาร์มไป
บักบัก
ฟาร์มไปแค่นั้นแหละ
เฮ้ยคีร่าขึ้นนะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยดิ
กลับบ้านแล้ว
ผมเจ็บผมเจ็บพี่พี่พี่เจ็บพี่เจ็บ
ไปอยู่
ยังไงก็กลับไป
ทำไมคอเก็บกันมั่วจังวะ
รอมันก่อน
เอามังกรเดี๋ยว
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เออเฮีย
เล่นก่อนเล่นก่อน
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
พออะไรกัน
เชียร์มวยเชียร์มวย
โอ้
เฮ้ยโดนระวังโดนยิงโอ้แหม
ไปสโปะดิ
ไอ้กลาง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 
เฮ้ย ขอทิ้งให้เกมขอทิ้ง
รวบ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 เออ
หลายทีแล้วพี่ผมนี่หลายที
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
เสียฟิกไปละ
แล้วพี่
ฟิกฟิกฟิกมันฟิก
เสียฟิกไปละ
ตามหน่อยได้ปะตาม
ไอ้
ขออยู่ขออยู่
หน่อยนะ
โอเมนเอาโอเมนคนเดิมมั้ยเนี่ยแม่งเล่นเดี่ยวๆกัน
แครี่เล่นไหมแครี่เล่นไหม
ไอ้คิมไอ้นี่เทน
ถอยแล้วมันถอยแล้วถอยแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไปไป
พี่ผมเทนไงพี่ผมเทน
เอ้ยไม่ใช่โอเมนโอเมน
เฮ้ยเอามาหลอดหน่อยเอามาหลอดหน่อยมาหลอดไม่สี่มาหลอดไม่สี่
ไอ้พี่เอาอีก wave นะพี่เอาอีก wave เดี๋ยวค่อยเดิน
โอเค เฮ้ยมันจะตายแล้วนะมันจะตายแล้วนะตาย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 
ไปอยู่ไปอยู่เฮ้ยตีบอลบนได้ป่ะตีบอลได้ป่ะเคลียร์กลาง
เอสโซเอส
พี่
แล้วเนี่ย
โซเอสโซเห็นเอสโซปะ
ไม่เห็นไอ้นั่นนะไม่เห็นคีล่านะระวังนะลึกนะตรงนั้น
โอเคพี่ผมโซนให้อยู่ผมโซนให้อยู่โซนให้อยู่เออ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 
เฮ้ยอย่าให้มันเคลียร์โอ้ไม่ทัน
โอเคโอคีล่าอยู่ล่าง
ไม่ได้แล้วมันซูมคีไปแล้ว
ยังขอนะผมขอนะผมขอ
เกี่ยวละ
เฮ้ยรอเลออนรอเลออนเอาได้ปะ
โอ้โหทุเรศสัตว์
โอ้อะไรวะไอ้สัตว์เลย
แดงมัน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 เกิดแดงมันเกิด
ฮัลโหลแดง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 
ลองโดนเข้านะลองโดนเข้านะ
อะไรหนุ่ม
ได้นะไอ้คีล่าอยู่ล่างแต่กำลังวิ่งมา
มาหลอดมีช็อคมาหลอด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 มีช็อคมาหลอดมีช็อคมาหลอด
เพื่อเราเล่นได้อะ
ทำลงช็อป
เพื่อเราเล่นได้
มาดิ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 
จะเอาเราก็ต้องเอาเลย
เฮ้ยว้าวดีอะพี่คอนะพี่คอนะ
เฮ้ยเราเยอะกว่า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 
พี่คอนะ
โอเมนฟิกโอเมนฟิกได้บอล
เท
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยพี่
ตาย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 
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
มาหลอกมาหลอกมาหลอก
มาหลอกกันก็ได้เฮ้ยมันเฮ้ยอะไรเนี่ย
ออกให้ออกให้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยระวัง
ไอ้คีล่า
ได้หมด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 ถ่าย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 
ความแรง
ป้อมก่อนป้อมก่อนเอป้อมก่อนป้อมก่อนยิงป้อมก่อน
ถ่าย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  เอาคนเอาคน
สวยสวย
แครี่อ่ะ
เอาป้อมเอาคนเอาป้อมเอาคนเอาป้อมได้ป้อมได้ป้อมตีป้อมดิตีป้อมดินาฬิกายืมเพื่อนมาเฮ้ย
สวย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กีฬากีฬาพี่ระวังโดนกีฬานะพี่
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> แม่งเอ้ย
คออะไรกันวะเนี่ยยังไม่ได้
YouTube กูบินแล้ว อัดคลิปเนี่ย <laughs>
สลับนะแครี่
ฝั่งนู้นยังเหลือแข็งนะ
ได้ครับ วันละสลับนะ
ฝั่งนู้นยังเหลือแข็งยังเหลือแข็ง
เออผมเสียดายช่องโอตาตัวปลอมไว้อ่ะแม่งโดนเลยนะ
ทำไมวะ
โอตะคือ
เกมซะแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เนี่ยก็พี่เล่นอย่างนี้กันนี่แหละ
อ้าว
<laughs> สมควร
ไอ้ตัวโอตา
โฟกัสนกก่อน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 
รู้จัก มันโดนอะไรมันโดนอะไร
เฮ้ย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 
ผมไปดูในชุมชนเฮ้ยเยอะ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 หลายตัวหลายตัว
คิมถ่ายได้เปล่า
เอ้ย ระวังนกระวัง
พี่อยากเล่นว่ะ
โอ้แม่งโดนล็อกเฉย
เอ้ยแค่นี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเยอะ
ไอ้เหี้ยกี
เดี๋ยว
เราเล่นได้เล่นได้เล่นได้มันเจ็บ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 
ฬามา
เห็นนะส่ง
เล่นอะไรกันจ๊ะ
เอเลี่เราตายไปแล้วนะ
บอลพี่มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมยืนค้ำอยู่ผมยืนร้านปีผมยืนร้านปีร้านปีพี่ร้านปีร้านปี
เฮ้ยใช่เหรอวะไอ้เหี้ยรับพี่ก็เหี้ยแล้ว
<laughs>
พี่ก็เหี้ยแล้ว
เออทุเรศว่ะ
ปั่นเกินตั้งใจก่อน
เมื่อกี้
รอก่อนรอก่อน
ไม่หลอดจังยังไม่หลอดจังยัง
ไอ้จริงเมื่อกี้ไอ้แครี่มันตายแล้วน่าถอยก็น่าไปเล่นต่อ
ได้ ได้ถอยเลย
ไม่ผมโดนโอเมนล็อกไว้พี่เมื่อกี้
ติดตลกนะ
โอ้ไอ้ดิกูบาด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ผมออกไม่ได้เลยผมออกไม่ได้เลยโดนโอเมนล็อก
แหมพี่ก็คอออกดิ
เอ็นใจใจ
พี่ก็เล่นได้เล่นได้ยืนล้านปี
เออเล่นได้เล่นได้
<laughs> ไม่คอออกล่ะลูกพี่
เฮ้ยเอาล่างดีกว่าเฮ้ย 5นาทีแล้ว 5นาทีแล้วโหล
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็น
ล่าง ป่า เฮ้ย
<laughs>
โอ้แม่งซูมคีบแม่งเหลือตัวเดียวเลยเหี้ยโอ้
มาหลอดลงนะมาหลอดลงนะ
หมดกัน เฮ้ยมันติดแล้ว
เอสวนติเอสวนติ
โซน่า
แล้ว
เอสวนติ
เอาอะไรเนี่ย
โอ้ยเกมสแปมไม่โดน
โอ้อย่างน้อยกูก็อันตีโดนแล้ววะ
โซนให้อยู่โซนให้อยู่
แล้วก็มี
โซนอะไรเนี่ยไม่มี
อ๋อ
ที่เยอะนะตรง
เฮ้ยมี
เอ้ยเข้า
นั้นอ่ะ
คนมั้ยเนี่ย
ป่าได้เข้าเข้าป่าได้เข้าเข้าป่าได้เข้า
เฮ้ยพี่เบน เข้าไปเลย
ไม่รู้อ่ะพี่
ตัดได้ตัดตัดได้ตัดตัดได้ตัด
วางแล้วไม่มีตัวจริงด้วย
<laughs> ผมบอกแล้วว่าเยอะ
เอ้ยเราเล่นล่างได้ไหมเราเอาป้อมได้ไหมเราป้อมได้ไหม
ไอ้คีร่าบนอ่ะคีร่าบน
ก็อย่าใจนะ
ไอ้พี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 
เอาไปสิ มันยังไงมันต้องผ่านผมเว้ย
เฮ้ยมันติดแล้วเนี่ย
ผมไม่เข้านะผม
ล้าง ได้ปะ
ไปดูล่าง
เอาแค่คลิปทำเว็บ
เอ้ยมันจะตายแน่มันจะตายแน่มันจะตายแน่
ไม่ทำเว็บเอาป้อมดูข้างหลังคลิปเข้าแล้วคลิปเข้าแล้ว
ไอ้เอาป้อมได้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 
ผมไล่กีฬาอยู่เว้ยผมไล่กีฬาอยู่กีฬาครึ่งหลอด
พี่แต่เราเสียบนมานะเอาป้อมล่างป้อมล่างมา
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยป้อมล่างกูไม่ได้มาแล้ว
เราช็อกไปแล้วเอาเลยเอาเลย
ได้มาหลอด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  เกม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 ไม่มีคลิปเกมเกมเกม
โอ้ยเหี้ย
อ่ะ
ไอ้แข่งไม่บอกไอ้สัตว์กูก็จะเข้าไปแทงให้ เวีย
ฝั่ง
ผมเล่นตรงกลางก่อนก็ได้
นู้นคีร่าเรือแข่งตัวเดียวนะแครี่ลอรีแครี่ลอรี
โอเมนหายนะ รับกลางหน่อยรับกลาง
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เอ้ยผมโซนได้
เอ้
ถอย
ผมโซนได้
ยกลับก่อน
มารับกลางหน่อย
ผมโซนได้ผมโซนได้ผมโซนได้โซนได้โซนได้
ก็ได้กลับก่อนก็ได้
เฮ้ย
เอาให้
ผมโซนได้
เดี๋ยวเองดูโอเมนก่อนโอ
ผมให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เมนน่ะโอเมนหาย
โอเมนขึ้นโอเมนขึ้น
เอาไม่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 เอาพี่ไอเกมเกมเกมเราโดนเหยียบ
โอเคพี่โอเค มันไม่เหลี่ยม
ผมรีบนึง
โอเคโอเคแครี่ลอรีแครี่ลอรี
รู้ ผมก็รีนะผมรีนะ
โอเมนขึ้นไหม
ไอ้เหี้ย
โอเค
เรา
แล้วแม่ง
ครับ
อากอนี่มาที่แรกเงี้ยโอ้โหอะไรวะ ของเหี้ยวะ
ไอ้ผมลงล่างนะเอ้ยล่างเราเยอะกว่านะเว้ยถ้าจะเล่นอ่ะ
ล่างเราต้องแตกแล้ว
เอาล่างเอออย่าอีก
ต้องได้แล้วต้องได้ล่างแล้วเราโซนขนาดนี้
เอาป้อมได้ป้อมได้เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม
มัน ไม่แตกว่าแม่งเอสูเนี่ย
เฮ้ยเอโซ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 มัน ulti มัน
โอ้
ไม่ได้
ulti
เรียบร้อย
แครี่ตีป้อมไปหน่อยได้ปะ
เอ้ยไม่เอาล่างแล้วได้ล่างแล้วเราตีล่างไป
เอ้ยเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนฮัลโหลฮัลโหล
ตีล่างก่อนดูล่างก่อน
ฮัลโหลแม่งมันกาคีไปเหี้ย
คลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้าเอสูมาไม่ได้เอสูมาไม่ได้เอสูมาไม่ได้ผม
เอาแม่งสักทีดิ
ได้แล้ว
โซนให้อยู่
อ้าวเหี้ยตายดิมึง
ได้แล้ว เอ้ยกีฬาติดไปนะ
คีรามาคีรา
เอาไงเนี่ย
กีฬาติดไปกีฬา
มาคีรามา
เอ้ยยังงี้ล่ะ
ติดไป
มันไม่กล้าเข้ามาหรอก
ไม่กล้า
พี่กักโอเมนอ่ะพี่กักโอ
กล้าเข้าไอ้เหี้ยใคร
เอ้ยมันโดดผมมันโดดผม
เมนข้างหลัง
บอกวะ
มันโดดผมมันโดดผมมันโดดผม
ตาย
เออ
โอ้ยเฮียเกมแตก
ถอยบ้านถอยบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนรอดเพื่อนรอดผมก็สบายใจแล้ว
เอาก่อน เหี้ยแม่งโคตรแรงเลยโอ้ตายแล้ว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 ปล่อยเลยปล่อยเลย
แต่เนี้ยมันจะไม่รอดแล้วน่ะ
โอ้โห
อันติละพี่
เอ้ยคีราจะตายคีราจะตายแล้วมั้งเอ้ยลงพี่ล่างโดนอ่ะพี่
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ทันแล้ว
ผมรีนะผมรีนะผมรีแป๊บนึง
พี่ไปรับอยู่ ได้วะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
คลิป
ป้อม
ตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียว
หายได้
เรา โดนยกเราโดนยก
ปิ้ว
เอ้ยพี่เป็นสวยพี่เป็นสวยพี่มาสวยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่โดน อ้าวไอ้เหี้ยไม่เข้ามาเอาไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ยโอ้โห แม่งพลิกพอดี
กลางครับกลางครับกลางครับด้านกลางครับกลางกลางครับ
พีกีล่า
รับให้อยู่รับให้อยู่
บูมันเกิดนะครับบูมันเกิด
เฮ้ยเอาดิคีร่าโลมากเลย
ชาติไหนจะแตกล่าง
เข้าดิเข้าดิเข้าดิตามอยู่ตามอยู่ตามพี่อยู่
เฮ้ยแต่ว่าคีร่าแม่งยังมีแข็งอยู่เลยนะอ้าว
เฮ้ยเราจับเราจับเรียบร้อย
ผมยังไม่อันตีอะ
มันช็อกมันช็อกมันช็อกสามตัวว่ะ
สเต็ปเดิมอีกแล้ว
นี่พุ่มไม่เช็ค
ไม่เดี๋ยวเราไม่มารับร่างนาทีอ่ะพี่ได้เดิน
สเต็ปเดิมอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ได้คนแต่ไม่ได้ป้อมเนี่ย
เติมเลยเติมเลย
คนละคนละคนละคน
เฮ้ยมันช็อกไปแล้วพี่มันช็อกไปแล้วมันช็อกไปแล้ว
เอ้ยเราล้าง
เคลียร์กลางนะเอ้ย
มีไหมโอเค
ล้างแล้วล้างแล้วพี่ล้างแล้ว
เกมสแปมไปเกมสแปมไปฆ่ามันเกมลูกรัก
พี่ลีนะพี่ลีนะ พี่ลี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 
ไปแล้วไอ้เหี้ยมันหนีกูไปแล้ว
มันไม่มีช็อกมันไม่มีช็อก แต่ไม่ได้ว่ะผมจบไอ้ผมเจ็บ
ถ้ามันไม่ให้ล่างเราก็ปล่อยไปก่อนก็ได้เราปล่อยก็ได้
เฮ้ยได้คนไม่ได้ป้อมก็ออกเลย ไอ้เหี้ยแม่ง
โอเมนหายนะ
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สเต็ปเดิมอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
พอมันตัดนก
ผมรีเลือดนะ
ไอโอเมนหายอ่ะอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
เกม รอ
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางเนี่ย
พี่ทำเว็บก่อน
เอาเมนกลางเอาเมนกลางพี่เอาเมนกลาง
ดู
สแปมสแปมไป
เหี้ย
ทำเว็บแป๊บ
เรื่อยๆเกม
พลอยมึงมากู้เหรอ
มีตัวอยู่บนนะน่าจะใครวะเนี่ยแม่งตีนกอยู่เนี่ย
กีฬาปะ
อ๋อคีล่าไง
ก็
เอ้ยงั้น L
เกม
หมาเอ้ยมันจะเล่นผม
ซ้าย L ซ้ายระวัง L ซ้ายไว้
รอเกมรอ
เฮ้ยเกมแหลมอีกแล้ว
เฮ้ยไทยสามไทยสาม
เฮ้ยมาหน่อยดิเอ้ยมาหน่อยดิจริงจริงจริงเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ได้อะไรไง
อยู่แล้ว
โอเคไปแล้ว
ตัวอะไรแข็งอ๋อคีร่าแข็ง
กลาง
ไอเกมมึงไม่น่าเล่นเมื่อกี้
ไม่มันแหลมจัดเลยอยู่ดีเดินเดินไป
ล่างมีสุดนะแล้วล่างมีสุดโอ้โหล่างมาเต็มเลย
เฮ้ยโอ
มันขังไปแล้วพี่
เมนแข็งแล้วเฮ้ยผมมาปิดอยู่ผมมาปิด
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยได้ตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยได้ปะ
เฮ้ย ได้ด้วย
ได้สองตัว
หมดหมดหมด
เหี้ย
เออแต่ยังเข้าตัวกัน
เอา
ดู
แล้ว
พี่หน่อยดูพี่หน่อยพี่ดูพี่หน่อย
double kill
ป้ อมนั้นต้องเอาแล้วจริงๆจริงๆป้อมนี้ต้องแตกแล้วจริงๆไอ้
ได้ล่างแล้วได้ล่างแล้วได้ล่างแล้ว
ได้แต่งนะ
เหี้ยป้อมนี้พัน
อย่า
มึงก็ห่วง
ปีไอ้เหี้ย
ให้มันปัดอย่าให้มันปัดอย่าให้มันปัด
เกินป้อมนี้มันจะอะไรกับป้อมนี้นะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
กีฬามากีฬามาตายคู่
กีฬา
โอ้โหเหี้ยเรียบร้อย
เลย
โอ้ไม่น่าฟิก
มาเขา
ไม่รู้ ข้อมูลเลย ไม่รู้มันลงมาเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเพิ่งเกิด
เราต้องดูด้วยเราต้องดูเองด้วยแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีใครรู้หรอก
ไอ้เหี้ยป้อมล่างอยู่ไว้ตั้ง3 นาที
ที่จริงตอนที่ไปติดตอนนั้นแม่งมา
เอ้ย 5 นาทีอะ
เฮ้ย
ยังไม่ถึง
เราต้องไอ้นี่นะต้องทำกลางสองแล้วให้
มัน
แกลี่อ่ะดันแล้วลมต้องโซนไว้เว้ย
มาแล้วนะ
เดี๋ยวต้องหายื้อตรงกลางอ่ะรอตีนแม่ง
มาแล้วนะ
ของขยายเอวสูง
อะไร
เดี๋ยวเหี้ยโคตรจะเตะ
ไอสัตว์แม่งออกทอยมา
ผมกลับมาได้นะ
เคลียร์ตรงผมเคลียร์ตรงผม
แล้วนะ
ใจเย็นนะพี่ผมเกียร์กลาง
เคลียร์ละเคลียร์ละยกเส้นแดง
เอ๊ะด้านล่างปะเนี่ย
เฮ้ยทีละ8,000แล้วนะ
ใช่ไงพี่70 เนี่ย
ได้ อยู่มั้งได้อยู่มั้ง
ได้ล่างแต่ว่าด้านช้าละเขาหน้ามา
ดูเช็คไอ้นี่ไปฮะดูเช็ค
มันช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้ว
เราช้าด้วยเราหน้าช้าละเขา
ใช่ช้าช้า เอา
ตลกเกิน
เอ้ยได้อยู่มั้งได้
เฮ้ยเขาไม่มาเลย
อยู่มั้งได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่เอสโซเอสโซ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดีได้ปะ
โอ้โห
เอ้ยโดนยกโดนยก
ห่วงเกินแม่งห่วงเกิน
ไม่มาตีแล้ว
มึงอีก
ป้อมเนี่ย
ยกไม่โดนยกไม่โดนยกไม่โดน
แล้วเหรอโอ้โห
กลางนี้ยก
เกมกลาง
แม่ง
ไปกลางยกไปกลาง
รักสัตว์
เคลียร์ล่างขึ้นกลางเคลียร์ล่างขึ้นกลาง
ไป
เหี้ย ไปกันมา10 นาทีมันป้อมล่างไม่ได้
แกเลี้ยวแดงไปเลยนะ
แม่ง
ตอนนั้นผม
มึงขายเท่าไหร่วะไอ้ป้อมล่างมึงขายเท่าไหร่วะ
เออไอ้เหี้ย
อยากได้นะผมเดี๋ยวผมเข้าไปแทงให้
เอาไอ้เหี้ยมาหนุ่มไม่คุ้มอ่ะ
ผมไปล่างนะผมไปล่างนะ
ไอ้เคลียร์ละเคลียร์ละเคลียร์ละ
ผมเล่นล่างไว้ไม่
เฮ้ยเอโซเนี่ย
เอา
หมดอ่ะ
มันเจ็บผมมันเจ็บ
ก่อนพี่โอ้โห
ทำมาก่อนทำมาก่อนเกม
ผมมันผมตายโอ้โหเชี่ยตายเลย
เล่นล่างอยู่อ่ะ
มันแรงมันแรงมันแรงมาก
ผมเล่นล่างนะ
กีล่า
โอเคโอเค
บอกก่อนนะโอ้ยเหี้ย
ไม่รีบออก
ไอ้มันลงไปล่างแล้วมันลงไปล่างแล้วแค่นี้
โอเคผมมาละ
คือเราต้องรีบออกถอยกันแล้ว
เชี่ยเม็ดเกือบตาย
เอาดาร์กเลย
บอกแล้วเหี้ยตัวทัน
เกี่ยวเหี้ยอะไรเฮ้ยโอเมนหาไม่โดนโอ
เดี๋ยว
ไอ้โอเมน
เมนหาไม่โดน
รอ
ติแล้วโอเมนติแล้ว
เอาดิ
ค่อยๆเล่นก่อนมันมี
เอาล่ะ
ถ้าเรากูชอบนะ
รัด
5 วิผมเกิด5 วิผมเกิด
เฮ้ยเอลสูตีนะ
พีกลางไหวป่ะ
ไหวไหวถ้าคิดแล้วไม่
ล่างอยู่
เขาปล่อยล่างเขาจะเล่นล่างเนี่ย
เฮ้ย
โอเมนลงไปแล้วโอเมนลงไปแล้ว ตั้งระวังนะ
เอ้ยผมลงนะผมลงนะผมลงนะ20 วิผมมีล้างอ่ะ
ดูก่อนไอ้จะบวกข้างล่างจริงเหรอวะ ต้องไปบวกตามมันเลยพี่ว่า
คือมันอยู่ เฮ้ยไปแยกบนเนี่ยเหรอ
ไปบวกตามมันเลย
กีฬากีฬากีฬา
มันจะได้เว้ยพี่มันจะได้มันจะได้ป้อมนี้ต้องปล่อยมันเรา
เออพี่ดูอยู่พี่ดูข้างหลังหน่อยไอ้พี่
ปล่อยป้อม
เอาแม่งดิเอาแม่งดิข้างหลังอ่ะ
คอสองอ่ะคอสองลองเล่นไปว่า
มันล้างแล้วมันล้างแล้วมันเอ้ย
ไอ้มันล้างแล้วมันล้างแล้ว
ผมล้างผมล้างเอ้ยมันพลาดแล้วมันพลาดแล้วมันพลาดแล้วตาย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 
ใช่
ข้างหลังนั่นเลยพี่เล่นไม่ได้แล้วนะ
ดูแล้ว
โอ้ย
พี่เล่นไม่ได้แล้วนะดีนะ
โอ้ยมันเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
สแปม
พี่รีนะ
เจ็บหมดเลยเยอะเจ็บหมดเลย
เลยเกมอ่ะไอเกมสแปมไอเกมสแปมสวยเกิน
แต่นั้นแหละ
ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป
เกียร์กลาง
เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยแตกเลย
เฮ้ยโอเมนเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
สแปมดิเกม
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไปสแปมไปสแปมไป
ใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็น
ตาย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 
พี่ระวัง
อุ้ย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 เหี้ยแม่งแทงป้อ้ม
ไอ้เหี้ยกีฬาโอ ย
ผมรีก่อนนะผมรีก่อนนะ
แรงเกินไอ้เหี้ย
มัน0-10อะไอ้10-0อะ
ต้องก็ได้
0 10
ดูสิบอะไรเลย
มันมีแท็บอยู่เยอะเลยเอลโซอ่ะ
10-0อะ
มันเล่นง่ายเกิน
เอ้ยในป้อมเอ้ยในพุ่ม
ไอ้มึงเงียบๆก่อนเว้ยเป็นซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ดึงแม่งตรงนี้มีหวาดอยู่ข้างหน้า
พี่ล่างระวังนะ
ดูซ้ายก่อนพี่ดูซ้ายก่อนนะ
ผมเปิดขวา
เออสู่อยู่
อย่าบวกเยอะนะไอ้นี่มันทำเวฟแล้ว
ล่าง
ถอยเถอะถอยเถอะไม่ได้แล้ว
อ๋อล่างดีกว่า
ไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งบินไปการล่างเลย
มาหลอกเป็นมาหลอกเป็นมาหลอกเป็นมาล้างมาแล้วมาล้างแล้วมาล้างแล้ว
พี่ไหวไหมน่ะโอ้โห
พี่
โคตรแรงเลยว่ะ
แล้วอยู่แล้ว
ไอ้สวยสวยสวยได้ปั๊มได้ปั๊มระวังระวัง
ได้นะมันเจ็บอยู่นะกีฬา
ล้างผมล้าง
กีฬาเจ็บหนักนะ
เฮ้ยเอามาหลอดก่อนเอามาหลอดก่อน
มันล็อกไม่ได้
ตายป่ะน่ะต้องตายแล้วจริงๆเฮ้ยพี่
มาเราตายมาเราตายมาเราตาย
กีฬาเจ็บหนักนะ
ไปรับพี่รับพี่รับพี่
อีกแล้ว
กีฬา
เฮ้ยผมจุ๊กว่ะเรื่องผมจุ๊ก
กีฬาลี
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มันโลอ่ะโลจัดอ่ะ
โอเมนไปบนนะพี่ระวังนะ
พี่คิมรอแล้วรอ
คีร่าคีร่า
เอามังกร
ระวังนะพี่ระวังนะพี่
แย่งได้ผมแย่งได้
โอเคสวยโอเคสวย
เอามังกรดีกว่าไหม
ไปดิ
มังกรได้มังกรได้มังกรได้
มาเลย
โยกไปโยกไปโยกโยกไปมังกรโยกไปมังกร
ไอ้เยี่ยวไหน
เดี๋ยวก็ลงไปล่างนะลงไปคลองนะตรงเนี้ยแล้วลงไป
โอเคได้โอเคได้พี่ได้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 
หาวาดเอลสุกอ่ะแม่งเต็มอ่ะดูวาดเอล
เดี๋ยวผมโซนโซนให้
แค่นี้ว่างๆไปเอาคลิปข้างล่างก็ได้
เดี๋ยว
คุม
เรียบร้อย
โอ้ยแค่นี้เราแค่นี้เราโดนโอ้โหจะแตกเลย
โอ้ยมันเติงเลย
โอ้เรียบร้อยงั้นจบแล้ว
ไม่เช็ค
ย้ายเลย
ไม่เช็ค
จบแล้ว
แครี่โดน
สแตมข้างล่างสแตมข้างล่างสแตมอยู่
ไอ้เหี้ยกีฬา
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ตรงนั้นไปไม่ได้
ไอ้
ไปเลยเอาชีวิตรอดให้ได้เนาะ
อย่าตามกูมา
มันติดไปแล้วนะพี่เราเลี้ยวนะเราเลี้ยวติดแล้ว
ก็ได้วะ
รู้แล้วรู้แล้วผมไม่กล้าเล่นเยอะ
โอ้กีฬาแม่ง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าเยอะ
เบได้ไม่เห็นคีร่าดัก
ต้องเปิดแมปแล้ว
ล่างก็จะเป็น
ไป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 
ก็โดนตอนนี้มัน
ของไม่น่าได้หรอพี่เรา
เสียไปแล้ว
น้อยกว่าเราน้อยกว่า
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยลอริออนลีอ่ะเรียบร้อย
ไม่ทันไม่ทัน
ล่างไปล่างไป
กลางเยอะพี่กลางเยอะ
ได้กีฬานี่ครับ
แดงแดงแดงแครี่
ใช่ถ้าได้กีฬาเราจบเลยนะ
ที่มันจะมีไอ้เนี่ย
ไอ้นี่
ข้างหน้า
มันมีวัดมีวัดมีวัด
เดี๋ยวผมเคลียร์ล่างเลยนะ
ต่อมันไปก่อนต่อมันไปก่อน
พี่โดนล็อกมัน
พี่โดนต่อตัว
ไอ้เหี้ยดึงไปอย่างนั้น
เฮ้ยแต่ว่าถ้ามันดึงพี่ไปพี่ก็หมุนเรื่อย
มันตูมอยู่เอาเอลสูได้ป่ะเอลสูอ่ะนั่นน่ะ
ผมกำลังเดิน
เฮ้ยข้างหลังพี่เฮ้ยข้างหลังนะมีคีร่านะ
ผมไล่เอสูให้ผมไล่เอสูให้เฮ้ยโอเมนล็อกแล้วโอเมนล็อกแล้วโอเมนล็อกแล้ว
กาเฟไม่ได้คุยกันเหรอ กาเฟอยู่ตรงนั้นอยู่
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันแข็ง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 
มา
ๆฮัลโหลคือแบบ
ต้องรอดต้องรอดเมื่อกี้มัน
เมื่อกี้เนี่ยเห็นโฟกัสเอลสูผมก็โดดไปล้วงให้แล้วแบบเฮียอะไรเนี่ย
ไม่
คาเฟ่ไม่ได้มาเมื่อกี้ไม่ได้บอกกันไม่ได้คุยกันอ่ะ
เพิ่ง
ไ
เมื่อกี้ไปเคลียร์ล่าง
เสียมังกรด้วยนั่นน่ะ
เสีย
เกียร่ามีเกิดอ่ะ มีเกิดมีแข่งแม่งมีหมดเลย
ยากแล้ว
มันแข็งไปแล้วนะจะไม่ผิด
ใช่ใช่มันแข่งตอนช็อตรายการแล้ว
ไอ้เหี้ยมีไฟมังกรอีก
มันหาหมดมันหาหมด น่าจะอยู่พุ่มไหนพุ่มสักพุ่มหนึ่งอ่ะในพุ่ม L อ่ะ
แบบนี้แน่
ระวังกีฬากันนะ
เนี่ยตรงผมสองตัวตรงผมสองตัว เคลียร์ล่างเคลียร์ล่าง
พี่ขอด้วยได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
กลางสามตัวนะโอเมนโอเมนอยู่ล่างอ่ะ
เล่นล่างเลย
สี่ตัวสี่ตัวถอยเลยถอยเลยห้าตัวห้าตัว
เราจะกันไหมล่ะ
มัน
เอ้ยเราต้องไปนี่นะเดี๋ยวผมจะโยกบนด้วย
เออเราโยกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ฝืด
โอเคโอเค
ขอคนน้อย
เอาแค่เคลียร์คีปอะ
มีล้างอยู่ผมมีล้างอยู่อ่ะ
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
เอาแค่
ได้
เคลียร์ได้
เคลียร์คีปนะ
มาได้มาได้มาได้
เคลียร์ได้เอ้ยมันเอาไปนี่
แค่เคลียร์คีปนะ
มาล้างแล้วพี่มาล้างแล้วมาล้างแล้ว
ตายอย่าตายอย่าตาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พี่โยกไอ้นี่โยกพี่ดึงมันอะตายปะเกือบตายตายดิ
ไอ้
โอ้
เออ
carry ฟรี carry เราฟรี
กีฬาแม่งโคตรแรง
carry เราฟรี carry เราฟรี
ไอ้นี่ข้างหลังนะข้างหลัง
ไทยสองไทยสองไทยสอง
พี่แม่งอะไรเฮ้ยแม่งโคตรแรง
carry ฟรีจัดเลย carry ฟรีจัด carry ฟรีจัด
เอาเหี้ยเลย
แรก
พี่ยื้อไอ้นี่พี่ยื้อไอ้นี่ได้นานอยู่อะ
พี่เอาบนพี่เอาบนพี่เอาบน
ไอ้พี่ตัวเดียวเอ้ยตีต่อเลยตีต่อเลยกีฬาจะตายแล้ว
ตีเลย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 
เออ
ยื้อได้อยู่พี่
เย็ดแค่ไอ้เหี้ยเอาเรื่องใช่ไหม
เบนยื้อได้พี่เบนยื้อได้
โอ้โอ้
เฮ้ย
อ้าว
ยื้อจัดอ่ะยื้อจนแบบ
พี่ได้นานอะพี่
ยื้อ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 เอาไปแหลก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 จบได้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 รีบตี
ได้แล้วเนี่ย ได้บาแหลกแล้วได้บาแหลกแล้วพี่
จบแม่งเลย
รีบตี
กลับมา
เหี้ยแม่งกลับบ้านอ่ะ
พี่ได้แค่เนี้ย
ทำบอกว่า
ไอ้เหี้ยแม่ง
แต่มันกลับแล้วมันกลับไปคนหนึ่งแล้วเลย
ทำไมไม่กลับอ่ะ
โอเมนอะโอเมนอะโอเมนโอเมนโอเมนเอ้ย
ลออนอะ
แต่ไม่อยู่
เราเลออนเราเลออน จบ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 
ไม่ถึง
ไม่ทันป่ะ
โอ้ไม่ทันว่ะไม่ทัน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 
เหี้ยแม่ง
ไม่ทันไม่ทันจริงๆไม่น่าทันอยู่แล้ว
ไม่ทัน ส่วน เอาเมนมาส่วนเอาเมนมา
เฮ้ยตาย
นะมาได้ปะไม่ได้อย่าฝืนไม่ได้อย่าฝืนถอยเลย
ไปไรสัตว์
กลับไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม่งจะเอาอะ
มาคองมาคองมาคองโยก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 รีเลือดรีเลือดนะมาคอง
ไปเลย ไปเลยกูวิ่งหนีอยู่
กีฬาดัก
โอ้โห
กูคานอยู่เฮีย
อาจจะ
ลาก่อยยากแล้วว่ะยากคองยากพี่
ได้แค่ดัก
มันเยอะกว่า
ดักแล้วก็ ยอม
ได้แค่นี้อย่าเลย
มันเห็นละมันเห็นละมันเห็นละมันเห็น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 
ให้คาเฟ่ให้คลิปคาเฟ่ไปเลี้ยงคาเฟ่ไปช่วงเนี้ย ให้ตันเลย
ใช่ค่ะ
รอดรอดรอด
คาเฟ่ต้อง
เราเกิดอะ
ได้ฟรีช็อตแบบช็อตเมื่อกี้คีราบน
รอดรอด
กีฬาบนอะ
กูออกวงสติ๊กได้ป่าวะ
มาโซนสูงเนี่ย
ไม่ทันแล้วเด็
เกม
มันเลทแล้วพี่
ใจเย็นนะ มันน่าจะตีของแล้วแหละตอนนี้
มันไปแล้ว ยอมไป
เกมออกมา
พี่ทำเวฟไปสูงไว้ก่อน
ถอยก่อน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  รอรับแรงปะทะล่าง เอ้ยมันจะปล่อยบนนะเว้ยมันจะปล่อยบนเคลียร์กลางด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไฟแบบเมื่อกี้นะเว้ยแต่ว่ามีผมด้วย5
เกม
คนน่าจะสบาย
ได้แล้วอันนั้นได้แค่มี5 คนเมื่อกี้ขนาด4 คนยังได้เลย
มาแก้คาเฟ่ที่ฟรีจัดเลย
แกรี่เราฟรีไงใช่
แต่มันเสียเวลากับพี่ไงเมื่อกี้ถ้ามันไปเสียเวลาคนอื่นอาจจะไม่ได้4-5แบบเมื่อกี้
ทำไมผมไม่เห็นแถบ
ใช่ มันรอมังกรมันรอมังกร
เอาไงจะวัดป่ะ วัดไฟนี้ป่ะ
มาดิมาดิ
ว่ามังกรอ่ะเราต้องหา
วันแล้วคาเฟ่ต้องฟรีอ่ะ
ยาก
ต้องหากีฬาก่อนอ่ะ
ดูหาคีร่าก่อนหาคีร่าก่อนก่อนเล่น
เฮ้ยแถบว่าเนี่ย
หาอยู่ผมเดินหาอยู่
แม่ง
ผมได้เปิดพวกหมดเลย คีราบนคีราบน มีล้างอยู่ผมมีล้างเอ้ยเห็นคีราโผล่คีราโผล่
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมแบบโซนไว้เพราะ
เฮ้ยเหี้ยถูก
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ
ไอ้มังกรไม่เกิด
เฮ้ยมันเฮ้ยเหี้ย
มังกรไม่เกิดนะเฮียแล้ว
ล้างเข้า
เอ้ยมัน
เฮ้ยมัน
เรียบร้อยแล้ว
โถมแค่นี้มันโถมแค่นี้เรา
โดดเข้ามันโดดเข้า
เฮ้ยผมไม่มีล้างเหรอ
มันจะตายล้างแล้วไอ้ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ล็อกล็อกล็อก
โดนยกเลยผมไม่โดนล้างเลย
ผมกันอยู่ผมกันอยู่ผมกันอยู่ตาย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 
ไปเคเรียกเกิดเคเรียกเกิด
คีรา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  ดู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 
ไอ้คีร่าเกิดนะ
เฮ้ยออกได้ป่ะเฮ้ย
แค่นี้หน่อย
คีร่าเกิด
กันอยู่กันอยู่
ดูดูดูแค่นี้หน่อยดูแค่นี้หน่อย
พี่ขอคีร่านะ
กันอยู่กันอยู่โอ้แม่งไอ้เหี้ยโดด
โอ้ตายตายหมดเลยพี่
กีฬาตาย
ทีเดียวตายหมดวงเลยไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยจี
โหนึกว่า
จบจบ
คือแบบพี่เขากดล้างผมไม่ได้ล้างไงผมยังโดนยกต่ออยู่เลย
อ๋อมาแกพี่กดไถ่เข้ามาแล้วก็กดล้างเลย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว
เจอกีฬาแม่งยาก
เฮ้ยเหมือนจะสวยนะ เราได้ก่อนแต่สักพักคีร่าแม่งเก็บหมด
ใช่ใช่ใช่เหมือน
damage
ใช่
damage จากคีร่าปะ
กีฬาตัวเดียว
เฮ้ย
มา
คีระ
เอลสูนี่ว่า
คีระคีระตัวเดียวเลย
เอลสูฟรีนี่เกียไปเมื่อกี้
ผม
ผมโดนกระสุนเดียวสูงไป5,000
มัน
เมื่อกี้ไปเมื่อกี้เอลสูฟรี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
บอกแล้วกีฬาแม่งเจอตีอะไรแม่งไม่ชนะ